เป้าหมายสูงสุดของ Bobbi Youphalat คืออะไร
เป้าหมายสูงสุดเหรอผมคิดว่าผมคงได้นำเรื่องราวทั้งหมดเอาไปเล่าให้นักเรียนผมฟัง ได้ไปได้ connection ได้เจอหลายๆคนนะผมคิดว่าเราได้แหล่งหาปลาให้นักเรียนเราแล้ว
อืม
เดี๋ยวพาเขามาหาปลาครับอาจารย์ผมคิดว่า แล้วก็ผมเชื่อว่ามันมีไม่ว่าที่ลาวที่ไทย ผมว่ามีหลาย ๆ คนที่เขาทำงานในส่วนของเขาครับ
อืม
เป้าหมายผมผมอยากจะเป็น medium ครับอาจารย์ เราไม่ต้องเก่งในทุกเรื่องหรอกแต่ผมอยากทำงานกับคนเก่งๆ
อืม
แล้วผมสามารถเป็น
อืม
voice เป็นเสียงให้เขาได้แล้วเรามาทำให้สังคมมันดีขึ้นน่าอยู่ขึ้นนะครับ
อืม สังคมลาวก็ จะถูกพัฒนาขึ้นไปจากสิ่งที่เราไปพบไปเจอมาเนาะ
ใช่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  ใช่ครับ แล้วก็เป้าหมายเดิมเลยก็คืออยากช่วยให้คนลาวแล้วก็คนไทยด้วยเก่งภาษาอังกฤษขึ้นเพราะว่าผมเคยอยู่จุดนั้นนะผมเคยอยู่จุดที่ผม
อืม
ไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาอังกฤษแล้วก็มองว่าภาษาอังกฤษทำไมมันยากจังเลยจนกระทั่งเราลองด้วยตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากนี่
อืม อืม
มันไม่ได้ยากนี่เราเห็นเราเห็นทางแล้วอ่ะเราอยากแชร์ทางของเรา ให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆมันไม่ได้ยากทุกคนทำได้เลยนะแม้ แม้กระทั่งเราอยู่ลาวก็ตามแม้กระทั่งเราอยู่ไทยก็ตามเราก็เก่งอังกฤษได้นะ
อืม ทั้งหมดนี้เนาะคือการหล่อหลอมเป็น
ครับผม
Bobbi Youphalat เพชรธานี